เริ่มต้นนับหนึ่งสู่ชีวิตการเงินอุดมสุข เล่มนี้เนี่ยตั้งใจเขียนขึ้นเพื่อมือใหม่ทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าตลอดเวลาการทำงานเรื่องการเงินเนี่ยเราสอนเราบรรยายเนี่ยก็จะมีคนถามเยอะเลยว่าเอ๊ะแล้วถ้าจะเริ่มต้นเนี่ยมันต้องเริ่มต้นยังไงนะครับเพราะฉะนั้น Money 101 เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นรายวิชาทางการเงินนะครับแล้วก็เป็นวิชาสำหรับคนเริ่มต้น เพราะฉะนั้นเนื้อหาในเล่มเนี่ยเราเขียนให้ครอบคลุมสำหรับคนใหม่เลยนะครับเริ่มตั้งแต่วิธีคิดทางการเงิน ซึ่งถือว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าวิธีคิดทางการเงินผิดเนี่ยทุกอย่างมันก็ผิดหมดไปด้วย แล้วก็เริ่มตั้งแต่เบสิกเลยตั้งแต่เรื่องของงบการเงินนะครับการจัดการเงิน การจัดการสภาพคล่องทำยังไงเราถึงจะบริหารจัดการเงินได้ดี แล้วก็ให้มีเงินออม สุดท้ายที่น่าจะเป็นไฮไลท์ของหนังสือเล่มนี้ที่ผมตั้งใจเขียนมากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของการสร้างความมั่งคั่งนะครับ เพราะว่าแหมตอนเริ่มต้นเนี่ยเราก็คิดเราก็ฝันนะว่าเราอยากจะมั่งคั่งร่ำรวย แต่ว่าเส้นทางมันมีหลากหลายเส้นทาง ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแผนการเงินนะครับ เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ก็จะบอกเรื่องของแผนการเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนจัดการเรื่องของการเกษียณทำยังไงให้ตอนเกษียณ 60 เนี่ยเรามีเงินกินเงินใช้ไปตลอดชีวิต และถ้าเกิดเราอยากจะเกษียณเร็วขึ้นล่ะนะครับ เราจะต้องใช้เครื่องมืออะไร จะต้องรู้จักกับเรื่องของทรัพย์สินนะครับ แล้วก็การบริหารทรัพย์สินให้เป็น นะครับ นี่คือโดยรวมๆนะครับ แต่โดยชื่อเนี่ยนะครับ Money 101 จบด้วยคำว่า เริ่มต้นนับหนึ่งสู่ชีวิตการเงินอุดมสุข เพราะเราเชื่อว่าคนเราเนี่ยถ้ามีความสุขทางด้านการเงินสักด้านหนึ่ง เก่งเรื่องการเงินสักเรื่องหนึ่งเนี่ย ผมว่าชีวิตหลาย ๆ เรื่องของเราก็น่าจะดีตามไปด้วยนะครับ เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยในแต่ละมิติเนี่ยเกี่ยวข้องกับเงินเสมอ เกิดก็ใช้เงิน เรียนก็ใช้เงินทำงานก็ใช้เงิน กินอยู่อาศัยก็ใช้เงิน แม้กระทั่งตอนวันตาย เรายังต้องใช้เงินเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมาเริ่มต้นเรียนรู้เรื่องการเงินกันใน Money 101 เริ่มต้นนับหนึ่งสู่ชีวิตการเงินอุดมสุขกันครับ ติดตามได้จาก SE-ED Education นะครับ